คือมันมายิงนี่มันเปี้ยงเปี้ยงมันก็หนีนะกับผีจริงๆอ่ะ คือเปี้ยงมาอึกอึกแล้วอย่างเงี้ย
มาวันนี้อยู่กับหัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอน้ำยืนบ้านโนนสูงใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
วันนี้หัวหน้าเผ่าเนี่ยอยู่กับคุณพ่อทองดีริสาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
คุณพ่อชื่อ ทองดีริสาใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นคนพื้นเพตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
อืมพ่อเนี่ยผมเนี่ยได้ข่าวมาว่าพื้นที่ที่พ่ออยู่แถวเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของอดีตคอมมิวนิสต์เก่าใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนนี้เริ่มแรกนี่หมู่บ้านนี้ก็จะอยู่สุขสบายอุดมสมบูรณ์มากเรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรทุกอย่างอ่ะแต่พอมาปีสองพันห้าร้อยสิบสองมันเริ่มมีผู้ก่อการร้ายอ่ะ
เข้ามาในหมู่บ้าน
มันเข้ามาในหมู่บ้านมันอยู่ในป่าก่อนอยู่ในป่าทีนี้ก็มันมาหนักตอนพศสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย
โอ้แปลว่ามันอยู่ในป่าประมาณห้าปี มา
ประมาณนั้นนะมันก็โตเตอยู่แถวสายนี้แหละ
ครับ
มันก็ไปเรื่อยแหละเพราะว่ามันมีอยู่ในหมู่บ้านแกงเลืองนะ
แกงเรือง
แกงเลืองที่ทางแม่นาจิรวยที่ผมพูดน่ะ
ครับ
มันจะเข้าคอมมิวนิสต์อยู่สองคนชื่อเหรียญกับชื่อผัดผู้หญิงชื่อผัดผู้ชายชื่อเหรียญ
อ๋อเหรียญกับผัด
เหรียญ
หมายถึงว่าเป็นเป็นคนชาวบ้านเรานี่แหละแต่ว่าไปอยู่กับคอมมิวนิสต์
ใช่ อยู่คอมมิวนิสต์
ซึ่งเขาก็เรียกว่าผกคนะพ่อเนาะ
ใช่คันถ้าคนแถวนี้เขาจะเรียกคนป่า
คนป่าภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรพ่อ
มนุษย์ปลี
นึกปรีอ่าภาษาเขมรเขาเอิ้นว่านึกปรี
เออถ้าภาษาสวยก็กวยปาญิ
กวยปายิกซึ่งพื้นที่ที่ผมนะนั่งสัมภาษณ์พ่ออยู่ตรงนี้เนี่ย สามารถพูดได้หลายภาษา
ก็มันจะมีอยู่สามสี่ภาษานะอยู่นี่เนี่ย
ครับภาษาไทย ภาษาอีสาน
ภาษาเขมรภาษาสวย
ภาษาเขมรภาษาสวย
ใช่
สี่ภาษานะพ่อเนาะ
สี่ภาษาแต่มันก็จะเป็นโซนใครโซนมันอยู่นี่มันจะมีโซนสวยโซนเขมรโซนลาวนะ
ครับ
มันจะแบ่งไปหลายๆหมู่บ้านแล้วแต่ทีนี้คอมมิวนิสต์นี่มันจะมีมาหนักคือช่วงพศสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยมันจะมีช่วงนั้นจะมีสงครามลาวหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อที่เขารบกันอยู่ช่องบกใช่ไหมพ่อหรือว่ารบกันอยู่ฝั่งลาวก่อน
ฝั่งลาวฝั่งลาว
ฝั่งลาวก่อน
พศสิบแปดเนี่ยรู้สึกไอ้เหี้ยเมนนี่มันจะแตกแล้วแตกมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาอยู่ตามภูเขาแล้วแถวนี้แล้ว
อ๋อตามภูเขาเนี่ยเขาเรียกว่าภูเขาพนมดงรักหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ภูเขาแถวพระลานใหญ่ห้วยพระลานเสืออะไรเขาเรียกนี่แถวนี้เนี่ย
ครับ
แต่ทีนี้มันจะมี การวางระเบิดด้วยนะที่มันมาเมื่อก่อนไม่มีระเบิดนะแถวนี้นี่
เออ ไม่มีระเบิดเลยก็เป็นพื้นป่าทั่วไป
ใช่ใช่ใช่ชาวบ้านหากินหาอะไรประกอบอาชีพธรรมดาแหละ
หาเห็ดหาอะไรได้ปกตินะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ไม่มีไม่มีก็มันมามีช่วงนี้แหละที่เขมรแตกมาเนี่ยมันจะมีกับระเบิดมีอะไรอะเออมัน เริ่มวุ่นวายแล้วไม่รู้เขมรฝ่ายไหนไม่รู้คอมมิวนิสต์ฝ่ายไหนโอ้โหมั่วไปหมดเลย
เออภาษาอีสานก็เรียกว่าจมุนอุ้ยปุ้ยเนาะ
มุนอุยปุยแล้วไม่รู้ใครเป็นใครเพราะว่าเขตสามเหลี่ยมมรกตนี้มันเขต
<laughs> อ่า
พื้นที่ติดต่อสามประเทศใช่ไหม
ใช่
มันมันมาจบตรงนี้พอดี
ครับ
ไอ้เฮียเมนมาก็มานี่ไอ้นั่นมาก็มานี่ลาวมา
อืม ลาวก็มาเขมรก็มา
ไทยก็ไป
มาประจบกันอยู่ตรงกลางไทยพอดีเลย
เออตอนนี้วางระเบิด มึงมาก็วางมึงมาก็วางกูไปก็วางแต่ไม่ได้กู้
อ่า ต่างคนต่างวาง
วางแล้วไม่กู้มาอย่างนี้มันถึงเยอะนะ
สุดท้ายแล้วใครคือผู้รับเคราะห์
ชาวบ้าน
ชาวบ้านนะ
เจ้าหน้าที่
หมู่บ้านแถวนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ขาขาดเยอะที่สุด
โอ้เยอะเลย
เป็นร้อยชีวิตเลยใช่ไหมพ่อ
น่าจะประมาณนั้นละตายด้วยนี่นะเยอะนะ
ครับตอนที่ตอนนั้นน่ะมันมีข่าวมาว่า คอมมิวนิสต์เนี่ยมากวาดต้อนคนในพื้นที่ของอำเภอน้ำยืนใช่ไหมพ่อ
เริ่มแรกเลยมันจะจับบ้านไปดูมไปบ้านไปดูมจากนี้ไปก็ประมาณสองสองกิโลเนี่ย
หนึ่งกิโล สองกิโลตรงเนี้ยบ้านแปดอุ้มมันเนาะ
บ้านไปดูมทางขึ้นถ้ำบอนเนี่ยนะ
ครับ
มันก็อยู่ในป่าอยู่ คือ กวาดต้อนไปหมดแล้วชาวบ้านเนี่ยวันนั้นมีหนังมาฉายที่บ้านนี่ก็มีสาวบ้านไปดูมมันจะรอดคู่แฝดบ้านไปดูมชื่อหลีกับหลายนะ
ลีกันหลาย รอด
รอดเพราะว่ามาดูหนัง
มาดูหนังแล้วก็รอดจากการโดนจับตัวไป
ใช่เพราะว่ากลางคืนนี้ชาวบ้านที่วิ่งออกมาก็บอกเขาจับบ้านไปดูมาลายไปหมดนะวันนั้นนะ
โอ้
พี่โมงในบ้านอยู่ข้างๆนี่เป็นอส ก็ไปตายที่บ้านพี่นาเนี่ยบ้านไอ้คนน้องพี่สาวคนชื่อโตนี่
บ้านพี่นาก็คือลุงโตที่หัวหน้าเผ่าเนี่ยสัมภาษณ์
อ่า ใช่ใช่ใช่
ซึ่งวันนั้นนี่ลุงโตก็โดนคอมมิวนิสต์จับไปด้วย ตั้งแต่เก้าขวบนะ
อาจจะใช่อาจจะใช่
แล้วตอนนั้นนี่พ่อทำอะไรอยู่
อยู่บ้านนี่แหละทำนาทำอะไรอยู่นี่
ตอนนั้นพ่อยังไม่เป็นทหาร
เว้ยยังยังโอ้ยังอายุ
ยังยังอายุยังน้อยอยู่เลยนะพ่อเนาะ
อายุยังสิบห้าสิบสิบสี่สิบห้าปีนี่มั้งใช่
ครับ แล้วจุดเริ่มต้นของการเป็นทหารของพ่อเนี่ยมันเริ่มขึ้นต้นยังไง
คือมันเริ่มต้นนี่คือคอมมิวนิสต์มันเยอะไงคนป่าเนี่ยเข้าป่าก็ไม่ได้ไปหาอยู่หากินทำไรทำนาก็ไม่ได้ไง
อืม
เราก็ อาชีพเราคือทำการเกษตรใช่ไหม
ครับทำเกษตร
เออทีนี้พอมันทำไม่ได้แล้วเออทำยังไงเว้ย ออกป่าก็ไม่ได้ พอเราจะเข้ากรุงเทพเข้าอะไรก็ไม่ได้คือเราไม่ชอบไง
ครับ
คือชอบแบบชีวิตชนบทไง
ครับ
เออ ทีนี้หลังจากเขาจับบ้านไปดูไปนี่เขาก็เปิดทานผ่านรุ่นรุ่นพี่รุ่นพ่อเขาเขาเรียกกองร้อยหนึ่งนะอยู่อยู่ อยู่ติดบ้านไปดูมันแหละบ้านไปดูใหม่นะ มันมีกองร้อยหนึ่งทหารพรานก็ก็เรียกร้อยหนึ่งอ่ะก็มีในบ้านนี่ส่วนมากก็จะเสียชีวิตไปเยอะแล้ว
ครับ
รุ่นพี่ตอนนั้นพ่ออายุไม่ถึง
อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้นพ่อ
ตอนนั้นประมาณสิบหกปีอ่ะ
สิบหกปีนี่อยากเริ่มอยากเป็นทหารแล้ว
โอ้มันอยากตั้งนานแล้ว
อ๋อแต่คือเรา
อายุไม่ถึง
เราฟังใจพวกคนป่านะ
เออฝังใจมากเลยนะ
คือมันเข้ามาเนี่ยชาวบ้านเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้แล้ว
เข้าไปเก็บเห็ดก็ไม่ได้
ไม่ได้นี่พี่ชายลูกน้านี่ก็โดนยิงตาย
อืม
ไปหาของป่า แล้วพี่สาวลูกลุงนี่ก็โดนระเบิดตายนี่ นี่บ้านหลังนี้ก็ ถูกระเบิดตายนี่
เพิ่งเสียชีวิตไปใช่ไหมล่าสุดเออ
ใช่ใช่ใช่ ลูกชายเขาก็ขาขาด
อ่าหลังจากที่พ่ออายุสิบหกปีไหมอ่ามีการเปิดรับสมัครทหารพรานแล้วไปถึงอายุประมาณกี่ปีพ่อถึงได้เดินทางไปสมัคร
สิบแปดปี
สิบแปดปีเต็มตัวแล้วสิบแปดปีบริบูรณ์เลย
ยังไม่ยังไม่ถึงหรอกยังไม่ถึงคือได้แต่ใบเหลืองไป
ใบเหลืองใบเหลืองหน้าตามเป็นยังไงพ่อมันคืออะไรอ่ะ
ใบเหลืองเออเมื่อก่อนนี้ก็ถ่ายบัตรประชาชนก็จะออกใบเหลืองให้ใช่ไหม
ครับ
ยังไม่ได้บัตรนะ
อ่ะฮะ
เอาแต่ใบเหลืองไปสมัครคือมันอยู่ไม่ได้แล้วคืออยากอยากสู้กับมันนะ
เดินยืดอกไปเลยอ่ะ
<laughs> สี่คน
ผม สี่คน
ในบ้านนี่ไปไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันสี่คน
อืม
สุดท้ายสมัครได้สาม
แล้วที่เหลือหนึ่งคนไปไหนอะพ่อ
คือคือตัวเลขเขาบอกไม่เอา
ใส่ไม่ผ่าน
มันคือไม่ไม่รู้อะคือมันผู้กองบอกไม่ได้มันตัวเล็ก
โอ้ไม่ได้นะไม่ได้นะตัวตัวเล็กเกินไป
ตัวเล็กเกินแต่ผลสุดท้ายเขาก็รับคือใจสู้ไง
อ๋อมองความใจเป็นหลักก่อน
ใจใจคือใจได้คือเอาเอาก็ได้กันทั้งสี่คนก็ฝึก
ใจได้
เดือนธันวาปี สองสามไปฝึกจบก็เดือนกุมภานะประมาณเดือนเดือน เดือนกุมภานะ
อืม
เฮ้ยเดือนมีนาดิเดือนมีนาฝึกคือมันเข้าปลายปีสองห้าเอ้ยสองสองสามนะเข้าก็เข้า
ครับ
ก็ฝึกเสร็จแล้วก็ไม่ได้มาพักแหละไปทดสอบกำลังกายอู้หนักมาก
หนัก
หนักแต่ยังว่าอะไรเรามันคือยังไงก็ต้องสู้อ่ะ
อยากจะเป็นแล้วแหละมันต้องเอาอะ
คืออยาก อยากเป็นเลยอยากสู้กับไอ้พวกเหี้ยคอมมิวนิสต์เนี่ย
อืม
คือมัน
กัดกรามเข้าไปเลยเหรอกัดกรามกัดฟันเข้าไปเลยเหรอ
ใช่คือมัน ประวัติศาสตร์มันมีไอ้เหี้ยแม่งเผาบ้านเผาเมืองกูไอ้พวกก่อการร้ายอย่างงี้แล้วก็มันจำฝังใจไง
ครับ
บางระจันอยุธยาอย่างงี้ ย่าโมอย่างงี้โอ้โหเยอะแยะเลย
อือฮึ
ทีนี้พอเราเป็น โตมาก็พอดีมาเจอไอ้พวกเฮียนี่มากวนใช่ไหม
อ่า
เราก็อือหือ ทำไมล่ะนี่มันแผ่นดินไทยเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเราต้องสู้
อืม
มันยุคนั้นเนี่ยมันจะมีคนเป็นทหารนี่น้อยมากนะ
ครับ
ทหารเกณฑ์นี่ก็เอ้ยสมัครนี่ไม่มี
ไม่ค่อยมีใครอยากเป็นนะพ่อ
เอ้ยไม่มีหรอก
เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการสงคราม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ ไม่มีน้อย
ครับ
คือบางคนเป็นแล้วก็ฝึกจบก็หนีเลยนี่
หมายเขาเอาไปฝึกแล้วแต่พอเวลาฝึกเสร็จก็บอกว่าจะมีภารกิจนะ
อ่า
สงครามกำลังเกิดพอดีหลายพื้นที่เลย
โอ้เยอะเลยกำลังระอุ
กำลังจะไปเขาค้อ
อ่าไม่รู้ว่าไปเขาคอนะ
อ๋อ
ไม่รู้
เขาก็หนีกลับบ้านเหรอ
คือขึ้นรถแล้วก็ ว่าเขาคอมันก็โดดรถเลย
บออันนี้ทีนี้พ่อฝึกอยู่ที่ค่ายปักธงชัยประมาณเดือนกว่า
ประมาณสี่สิบห้าวันเลย
หนักมากเลยพ่อสมัยก่อน้
โอ หนักเลยช่วง ไอ้สิบวันแรกไงมันหนักจริงๆอ่ะ
เขาอัดเนาะเขาอัดเนาะพ่อ้
โอ อัดตั้งแต่วันแรกเลยนะ ถ้าไม่อึดจริงก็อยู่ไม่ได้หรอกจริงๆนะช่วงนั้นมันหนักจริงๆอ่ะคือ
เออ
คือต้องการคนสู้อ่ะ
ครับ
คือ <laughs> ถ้าไม่สู้จริงก็ หอบมวนเสือกลับบ้านอย่างนี้นะ
อ๋อเราประมาณถึงว่าระหว่างการฝึกก็มีคนลาออกด้วย
อู้ยเยอะเลยไม่ต้องฝึกหรอกแค่ ทดสอบกำลังใจเนี่ย
เออ
วันแรกที่ทดสอบกำลังใจเนี่ยโอ้โหออกเป็นยี่สิบนะมั้งวันนั้นนะ
ถูกกดดันหรือว่ามันเหนื่อยหรือว่าครูฝึกเขาเคี่ยวอะไรหรือเปล่าพ่อ
มัน คือมันไม่สู้นะมันสู้ไม่ไหวล่ะสู้แรงแบบสู้แรงต้านแรงฝึกเขาไม่ไหวนะ
ครับ กดดันนะนะ
มันกดดันคือคนไม่เคยสู้ไง
อืม ครับ
ไอเราก็เอ้ยพวกไปได้แล้วก็ไปได้อย่างนี้นะแบบ
อ่าฮะ
เนื้อยังไงก็ต้องเอาแล้วกูมาแล้วกูตั้งใจแล้วจะเอาแล้วอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ฝึกไปฝึกมาก็เออก็อยู่ที่ก็ได้เรื่อง
เริ่มอยู่ตัวแล้ว
<laughs> เริ่มอยู่ตัวแล้ว
เริ่มเหนื่อยทุกวันแล้วมันอยู่ตัวแล้วนะพ่อเนาะ
อยู่อยู่เลยเออประมาณสิบกว่าวันนี้ก็เริ่ม
ชินแล้วชินแล้ว
เอาละชินแล้วถึงไหนถึงกันแล้วทีนี้
ครับ
ก็มันจะมา หนักเสี่ยงกับมันมีอยู่สถานีระเบิดกับสถานีลอดวิถีกระสุนนี่มันจะ คือมันน่ากลัว
รอกระสุนใต้วิถี
มัน
มีลวด
ไม่รู้นะ
นอนกลิ้งตะแคงไป
ยิงก็เราไม่เคยใช่ไหม
ใช่
เสียงปืนเขายิงปืนโอ้โหปืนกลสาดมาจากข้างบนนี่
ครับ
แต่มันไม่ถูกเราแต่มันเสียงมันดังไง
แหวกอากาศ
เออ
อ่า
ตีก็ระเบิดเออ
ครับ
เออมือข้างเราอย่างนี้นะเขาทดสอบเรา
อ่า เออเนี่ยเขาเรียกว่าการสร้างความกดดันแล้ว
อ่าอ่า
สร้างความกลัวให้เราอะ
เออเขาเออใช่มันคือยังไงก็คือเขาฝึกให้เราสู้ไง
ครับ
มันก็ เป็นวิชาที่คือเขาบอกว่าฝึกฆ่าคนไง
ใช่
ใช่ไหมถ้าเราไปเหยาะแยะเราไม่เอามันก็ยังว่าแหละคือ
ครับ
คือฆ่ากันนะพูดง่ายๆนะ
อ่าอันนี้หัวหน้าเผ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าคำว่าลอดใต้กระสุนวิถีหลายคนอาจจะไม่รู้จักมันเป็นการฝึกเอ่อเพื่อเพื่อเป็นการกำบังลูกกระสุนเวลาฝ่ายข้าศึกเนี่ยยิงเข้ามา
อ่า
เวลาหลักการฝึกเนี่ยมันจะแบบมันจะเหมือนลวดใช่ไหมพ่อลวดลวดอยู่ข้างบนแล้วให้เราเนี่ยอาจจะเป็นใช้วิธีการแทก หงายหลังตะแคงไป
โอ้อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าด้านของครูฝึกก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นปืนกลหรือว่าปืนเล็กยาวอ่ะ
เออใช่
ปับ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 ให้มันแหวกอากาศ
อ่าให้มันแหวกอากาศยิงไล่เรามาอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่าเพราะว่ามันเป็นการทดสอบจิตใจใช่ไหมพ่อ
ถูกต้อง
ซ้ายก็ระเบิดตุ้มขวาก็ระเบิดตุ้ม
เออเออ
นะมันน่ากลัวนะเขาเริ่มจำลองสถานการณ์จริงแล้วทีนี้
มันเริ่มออกอาการเนี่ยคือไปยิงฉับพลันอีกทีนี้
อือฮึยิงปืนฉับพลัน
ยิงวิ่งตามป่ายิงฉับพลันอย่างงี้เขาก็เรียกว่ายิงฉับพลันยิงเป้า
ครับ อือฮึ
ยิงเป้ามันจะขึ้นมาเองเลย มันจะมีป่า
เป้านอนเป้าลุกเป้านอนนะนะ
เป้ายืนเออส่วนมากอย่างนั้นแล้วก็ยิงก็ฝึกก็ คิดไปมาก็สนุกแต่ว่ามันเป็นความรู้เราอะ
ครับ
คือ ก็ดีใจอะได้ผ่านตรงนี้มาได้นะ
อ่าทีนี้อ่าภูมิใจมากเลยพ่อ
ภูมิใจ อ่า
หลังจากนั้นเปิ๊บฝึกหมดทุกอย่างแล้วได้กลับบ้านก่อนไหม
ไม่
มันมีสมรภูมิขึ้นมาเลย
ฝึกจบก็ ไปเลยไม่ไม่ได้บอกได้ว่าไปไหน
จบปุ๊บไปรบเลยเหรอเขาบอกพ่อไหมว่าจะไปไหนก่อน
ไปรบเลย ไม่ได้บอก
แล้วตอนเบิกปืนเบิกอะไรเขาได้บอกไหม
ไม่ได้บอกมีแต่ว่าเตรียมพร้อมกระสุนระเบิดอะไรนี่
เออ
ไม่ได้บอกว่าไปเขาค้อนะไม่ได้บอกนะ
พี่หมูพี่จาอะไรก็ไม่ได้บอกเลย
ไม่ได้บอก
นี่เขาเราจะพาเราไปไหนเนี่ยพ่อคิดไหม
คือ รู้แล้วล่ะว่าไปรบกันน่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่รู้ที่ไหนพอมาแจ้งก็โน่นไปกลางๆทางหรือออกจากค่ายแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเราจะไปเขาค้อนะเนี่ย
อ๋อ ครับ
พวกบางบางพวกก็โดดรถหนีเลยก็มีอ่ะ
โอ้เมื่อได้ยินคำว่าเขาค้อปุ๊บกระโดดรถเลยเหรอ
โดดรถเลยใช่
ระหว่างระหว่างการเคลื่อนย้ายกำลังพลเราไปเนี่ยพูดคุยกันภายในรถไหมว่าเออเขาจะพาเราไปทำอะไรเนาะ
ไม่ได้คุยไม่ได้พูดอะไรเลยคือต่างคนต่างตั้งใจอ่ะ
ครับ
คือจะออกยุทธยุทธการแล้วบอก พอถึงเขาค้อนี่ประมาณสักหกโมงเนี่ยหรือเกือบทุ่มอ่ะ ลงรถเสร็จ โอ้โหแม่งยิงมาเลย
อ้าวยังไม่ทำอะไรเลย ลงรถปุ๊บเขายิงมาปั๊บเลยเหรอ
เปี้ยงไอ้นั้นโดนเลยคนแรกอ่ะ ก็หัวหน้าบอกให้ระวังระวังเขาบอกให้ระวังอย่าประมาทไม่ต้องกลัวมันสู้มันนี่คือแผ่นดินไทย
ครับ
เราใช้วิทยายุทธที่เราฝึกมาสู้มันไม่ต้องกลัวทหารเนี่ย ทหารก็แตกขยายออกใครมัน พ่อเนี่ยก็จะขึ้นทางเขาคอตอนกลางคืนเลยนะ
ครับ
ขึ้นตีนเขาคอไปก็ รู้สึกจะไปพัก ไปพักตีนเขาคอนี่แหละช่วงแรกกองร้อยพ่อเลยจะขึ้น
อืม หมายถึงคือภารกิจเรานี่คือไปขึ้นตีหรือว่าเราไปตั้งรับครับพ่อ
ไม่ไม่ไม่ไปไป ขึ้นตีก็ได้ตั้งรับก็ได้ทุกกรณี
อ่าตามตามหน้างานเอา
ตามหน้างานเออ
ง่ายๆ หน้างานเป็นยังไงเราทำอย่างนั้นเลย
อ่าคือ เขาก็จะเจาะทางใช่ไหมพวกพ่อนี่ก็เจาะ
เจาะเส้นทาง
หน้าแนวเออออกหน้าแนวคือออกก่อนทหารเขียวออกก่อนพวกอันนั้นแหละ
อ่าฮะ เอาแปลว่าพ่อไปนี่คือไปอยู่แนวหน้าเลย
โอ้แนวหน้าเลย อยู่ออกหน้าเลยล่ะ
ครับ
กองร้อยพ่อเนี่ยมันจะจัดเป็นชุดเป็นชุดผู้กองเขาก็แผนดีนะคือเขา คือ ทำยังไงอะไรเงียบที่สุดน่ะ
ก็หมายถึงว่าอาจจะพลังเงียบเฉียบขาดเนี่ยนะ
อ่าพลังคือเงียบ เงียบที่สุดแหละไม่มีอ่ะ บุหรี่บุหรี่ก็ไม่สูบตอนนั้นน่ะคือ
อืม
ไม่ไม่มีคือในชุดพ่อมันจะมีคนในหมู่บ้านนี่หมดเลยสิบสองคนนะ
หมู่บ้านเนี่ยนะ
เออในหมู่บ้านแถวนี้หมดเลยเพื่อนกันหมดเลยนะ
ไปอยู่ชุดเดียวกันเลย
อยู่ชุดเดียวกันพ่อเป็นหัวหน้าชุด
หัวหน้าชุด
อ่า
เอ่อมีพี่หมูพี่จ่ากำกับดูแลด้วยไหมครับระหว่างนั้น
เขาก็อยู่ชุดอื่นไง
อ๋อฮะ
เพราะว่า ค่ายปังเนี่ยมันจะมีกองร้อยหนึ่งจะมีสี่หัวหน้าเอง
ครับ
มีผู้กองมีรองก็มีหัวหน้ายุทธการหัวหน้าสื่อสารกันนั้นนะ
อ๋อ
ไม่เหมือนกองทัพภาคกองทัพภาคเขานี่อู้เยอะ
ครับ
ทีนี้พอเรา อู้อยู่เขาคอเนี่ยก็ช่วยทหารเกณฑ์เยอะเลย
ครับตอนนั้นตอนนั้นคือทหารเกณฑ์เขาเขามีความกดดันอะไรภายในหน้าแนวบ้างพ่อ ที่เราไปช่วยเขา
คือทหารเกณฑ์อยู่บนเขาคอเนี่ยมันโดนไง มันโดนยิงไงโดนไอ้พวกเคียนี่
คอมมิวนิสต์เนี่ยนะ
อ่ามันไปจอบร้อยเอาทีละคนสองคนอย่างนี้นะ
ครับ
ไอ้พวกทหารเขียวเนี่ยคือว่ามัน ยังไงล่ะ จะว่าเขาไม่สู้เขาก็สู้นะแต่ว่ามันคืออย่างว่าแหละมันอยู่กับที่ไง
อืมเอาง่ายๆคือบางทีทหารเขียวช่วงนั้นน่ะอาจจะไม่ได้สมัครใจไป
ใช่ถูกต้องอ่าอ่าอ่า
จับใบแดงไปใช่ไหม แต่เราเนี่ยทหารพรานเราคือเราฝึกมาเพื่อที่จะจะฆ่ามันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ทหารเขียวนี่เขาไม่ได้ไปด้วยใจครับบางคนนะพ่อเนาะ
เออถูกต้องถูกต้องอันนี้อันนี้อันนี้ยอมรับเลยเนี่ย
จำใจต้องไป เพราะถามว่าใจอาจจะสัก เขาสู้นะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่สู้เพราะ
มันมัน
คือเราไม่ได้อยากไปอ่ะ
อืมคือ คือพ่อนี่จะอยู่เขาค้อนี่ก็อู้นานนะประมาณสิบห้าสิบหกวันนะถึงถึงถึงแยกออกคือมันมันหมดแล้วเขาค้อนะ
อืม
มันไม่ไปแล้วไอ้พวกหานี่ คือมันมายิงนี่มันเปี้ยงเปี้ยงมันก็หนีนะมันไม่ได้สู้แบบ เขา
หมารอบกัด
ก็บอกว่าโลกกับผีจริงๆอ่ะ
ไม่มีตัวตนเลย
ไม่มี
ไม่รู้ใครยิงมา
ไม่รู้ คือเปี้ยงมาอืกอืกแล้วอย่างเงี้ย
งั้นเราก็มันก็หมายถึงว่าเราก็ไปเป็นเป้าให้เขาอย่างเดียวเนี่ยพ่อ
อ๋อถ้าอยู่กับที่เหมือนทหารเกณฑ์มันก็โดนนี่
เป็นเป้า
เป็นเป้าที่
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครจะยิงเรามาตอนไหนใช่ไหม
อ๋อมันจะมาทางไหนไม่รู้แต่พวกพ่อจะเดิน ค่อยๆขยับไปค่อยๆก็อู้มันจุดไฟเผาเกือบไม่รอดเหมือนกันแหละ
เผาบังเกอร์หรือเผาอะไรพ่อ
เผาป่าเลยแหละ
เผาป่าใส่เราเนี่ยนะ
เออ โอ้ยทำยังไงเว้ย เฮ้ยตายแน่เลยนี่ผู้กองเฮ้ย ทุกคนระวัง ผู้กองก็ให้ เคลียร์อะไรนะ เคลียร์ใบไม้อะไร
ใบไม้ออกให้เป็นเส้นทางเดิน
เออเส้นทางไม่ให้ไฟมันมานะ
ครับ ครับครับ
รอด
รอด
แต่อู้น้ำลำบากมากเขาคอนี่ช่วงมันหน้าแรงบน
เรื่องไอ้ความเป็นความกินการอยู่นี่อยู่กินกันยังไงอะพ่อ
โอ้ลำบากเลยแหละ
เราทำกับข้าวเองไหม
ทำกับข้าวเองดิ
หมายถึงว่าล็อกแซกที่เราแบกก็ต้องเราต้องแบกอาหารไปด้วยตลอด
เออมีโอ้มีอาหารทุกคนมีข้าวสารเขาก็จะใส่ท้ายให้ใช่ไหม ใส่ท้ายให้แล้วก็มีอาหารแห้งในลกแสกอะไรนี่
ครับ
ก็ไปทำกินบางทีก็ทำเช้ากินถึงเย็นนะ คือเหตุการณ์มันบังคับน่ะ
อืม ก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบ สถานการณ์ไม่ดีมาตลอดเวลานะ
โอ้ต้องเตรียมพร้อมตลอด
ครับ
เผลอไม่ได้นะเผลอนี่โดนเลยนะ คือช่วงนั้นมันยังหนุ่มไงมันหนุ่มแน่นเนี่ยมันต่างคนต่างระวังมันไวอ่ะ คือเขาแค่มาเนี่ยก็รู้เลยแหละคือมัน คือบอกว่าฝึกมาเยี่ยมไงฝึกฝึกมาแบบ
ครับ
อืมยังไงล่ะ คือเราไม่ประมาทนะหัวหน้าบอกไว้นะอย่าประมาทเด็ดขาดนะเวลาเรา เจอเหตุการณ์อะไรเราต้องใช้สติ คืออย่าประมาทเนี่ยใหม่ๆเขาประมาทนะโดน
อืม ครับ
โดนมานี่ สั่นเหมือนกันแหละ
อืม
กว่าจะตั้งตัวได้โอ้โห จนมันชินกับเสียงปืนน่ะ
แปลว่าตลอดระยะเวลาที่พ่ออยู่เขาค้อเนี่ยมีเสียงปืนมาตลอดเลย
โอ้ยตลอดเลยมีเสียงปืนรอบแรกไอ้เสียงปืนตลอดเนี่ย คือตอนไปหาน้ำไปแหละมันเอากันหนัก ไม่มีน้ำนะมัน หาน้ำไม่มีเลยนะประมาณอยู่โอ้เกือบสิบวันแล้วแหละ
น้ำดื่มเนี่ยพ่อ
เออน้ำดื่มน้ำจะทำกับข้าวอะไรกินไม่มี
มันส่งกำลังไม่ได้เหรอฮะ
มันไม่ได้มันส่งกำลังโอ้ยฮอยังบินตามไม่ได้หรอกโดนฮอนี่บินเห็นตัวเท่านี้ใน ต้องเจาะต้นกล้วยนะ
อ่า
เจาะต้นกล้วยนะฟันต้นกล้วยก็เจาะเอาน้ำอยู่ตรงนั้นแล้วก็บางทีก็หาเถาวัลย์
อ๋อหาจะเครือเถาวัลย์เอา
ใช่ใช่ใช่
มันก็แค่ได้ประทังประทังในการดื่มมาพ่อแต่แต่ถามว่าเอาไปประกอบอาหารได้ไหมมันไม่ได้นะมันได้น้อย
ประทังเออเออเออประทัง ได้ น้อย
อืม
น้ำกล้วยในดำๆมาโอ้โหทรมาน คือหาน้ำไม่ได้ถามพวกทางโน้นก็ไม่มีพวกทางนี้ก็ไม่มีมันแตกชุดกันไปนะ
ครับ
อยู่คนละชุดทีนี้น้ำไม่มี อู้ทำยังไงล่ะ ออกหัวกันเลยก็พวกเราก็เคยเข้าป่าไง ต้นกล้วย
ใช้วิชาการเอาตัวรอดแล้วทีนี้
กับ ตัวรอด คือมัน คือต้องระวังไงสุดขีดนะเขาคอนี่แต่แต่จะให้ยิงปะทะกัน ซึ้งๆหน้านี่ไม่มีหรอก
ไม่มีไม่มีแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี ถ้าอยู่ฐานถ้าตั้งฐานได้ดีมันก็มาลอยเอาเปี้ยงๆเปิดรีบแล้ว
อืม
เออขัดถ้าเราลาดตระเวนไปนี่มึงมา แต่ส่วนมากไอ้ชุดพ่อนี่กองร้อยเนี่ยแอบที่เพื่อนไม่มามันมาเมื่อกี้จะเล่าให้ฟัง คือก็ชุดพ่อนี่นะแบบดื้ออะแบบ กล้ามากอะ
วัยรุ่นกำลังห้าว
ห้าวอะไรคือไม่กลัวเลยอาจจะเป็นที่คือ อืมหลวงปู่มั่นนะ
ครับ
คือ มีเหรียญหลวงปู่มั่นอะไรเนี่ย
อ๋อ
คือ ก็ มันยังไงล่ะมันอบอุ่นใจยังไงนะคือไม่
ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอะนะ
ใช่ใช่แต่ว่า
เนาะ
ก็ยังถือว่าดีมากเลยนะท่านคุ้มครองไม่ตายสักคนนะ
ครับชุดพ่อใช่ไหม
เออ ไม่โดน
ไม่มีใครเสียชีวิตเลย
ไม่มีไม่โดนไม่อะไรเลยนะ
แต่ก็ระหว่างการที่อยู่เขาเขาก็มีการปะทะกันตลอด
โอ้ยิงกันตลอดอะ ช่วง ช่วงจะยึดเขาย่านี่ยิ่งหนักเลยพอนะ
อ๋อมีเขาค้อแล้วเขาย่า
อ่าเพราะว่า กองร้อยพ่อมันจะตามหน้าเนี่ยตลอดนะ พอเขาทำทางมาจากนาง่วมันจบที่สะดอกพงแล้วก็ กองร้อยพ่อ จะไปยึดเขาย่าไง
ครับ
ตรงนี้นะหนักมากเลยเนี่ย